ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาพบกับคุณเคนและผมอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะคุยกันเรื่องของการตลาดการทำตลาดของตัวเครื่องนี้นะครับซึ่งผมยืนยันว่านั่งคุยคุณเคนมาเนี่ยนะครับ โอ้ยซื้อเถอะครับเอาไปใช้เถอะครับ อันนี้ช่วยโฆษณานะฮะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คนไทยคิดขึ้นมานะครับแล้วผมคิดว่ามันช่วยเอื้อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาและแน่นอนที่สุดครับ เครื่องนี้มันช่วยทำให้คุณเนี่ยได้ ดื่มและได้ทานสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการตลาดกับคุณเคนต่อครับคุณเคนครับ
ครับผม
การตลาดทำยังไง
ก็
ตอนนี้
ช่วงแรกก็คงจะเน้นในส่วนของเริ่ม พี อาร์ ตัวสินค้าในช่องทางกลุ่มเราจะแยกออกมาเป็นทั้งหมด สี่ ช่องทาง
ครับ
ช่องทางที่หนึ่งก็คือทางด้านการจัดกิจกรรมในการโปรโมท
อ่าอย่างอย่างงานที่ที่ผมมาวันนี้ครับ
สินค้าครับอย่างงานที่เรากำลังทำวันนี้
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มในด้านของ e-commerce ก็คือทางด้านเว็บไซต์ต่างๆซึ่งเราจะมีเว็บไซต์ของเราเองนะฮะ
อีคอมเมิร์ซ ครับผม อ๋อครับ
แล้วก็จะมีการ โพสต์ลิงก์ไปในในเว็บไซต์ของเราก็จะมี video conference ในลักษณะที่ลูกค้าอยากดูเมนูสุขภาพอะไร เข้าไปคลิกดูได้ จะรู้เลยว่าส่วนผสมมีอะไร ทานแล้วได้ประโยชน์ยังไงจากเครื่อง
อื
Prochef เพื่อเป็นความรู้กับ
มครับ ครับ
ประชาชน
เราจะมีขึ้นให้ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมครับครับ
ครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือห้างสรรพสินค้า
เชิญครับ ครับ
ซึ่งในกลุ่มห้างสรรพสินค้าก็ต้องเป็นระดับในกลุ่มระดับกลางขึ้นสูง เพราะเครื่องของเราก็อยู่ในระดับกลาง
อืม
คนชั้นกลางนี้ใช้ได้เลย
อ่า
เพราะราคาไม่ได้แพง ครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มช่องทางในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาล
อืม
กลุ่มโรงแรม กลุ่ม service apartment ต่างๆ เพราะว่าเครื่อง Prochef ประหยัดเนื้อที่แล้วก็อำนวยความสะดวก รวมถึงที่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย เราสามารถเครื่อง Prochef สามารถทำอาหารผู้ป่วยทางสายยางได้ด้วยครับ
โอ้ นะครับจริงๆผมว่าสิ่งที่คุณเคนบอกกับเราเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ รู้สึกเรามีความสุขมากเวลาเรามีของอะไรดีๆมาใช้นะครับแต่ก็ถ้าเป็นไปได้นะคุณเคนนะคือจัดรายการพิเศษให้กับคนที่
ครับ มีปัญหาสุขภาพ
มีปัญหาสุขภาพในเรื่องหนึ่งนะครับกับคนที่จะซื้อเครื่องเราเนี่ยถ้าเราทำตลาดประเภท
ได้ครับ
ลงไปอีกหน่อยนะครับ
ครับ
นะครับ มีผ่อนไหม
<laughs> เอ่อเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีผ่อนกับทางกลุ่มบัตรเครดิต
อ่า ครับ
ครับผม
ผมว่าคงช่วยทำให้หลายๆท่านที่สนใจนะครับแล้วบอกโอ้โหตายแล้วมันแพงจังเลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีช่องทางในการที่ท่านจะนำเครื่องเหล่านี้ไปใช้เพื่อทำการค้าเพื่อใช้ชีวิตส่วนตัวของท่านได้แต่แน่นอนนะครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้เครื่องเครื่องนี้คุณตั้งผมเนี่ยก็เปิดร้านได้เลยจริงไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
แค่ไอศครีมตัวเดียวเนี่ยเปิดร้านได้แล้ว
ครับ
มันคิดถึงไหนอ่ะ <laughs> คิดถึงไหนเราจะต่อไงอ่ะเดี๋ยวกัน ไม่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  โอเค ครับ เอ่อเรื่องของการตลาดเนี่ยฮะคุณเคนครับ
ครับ
นอกจากที่เมื่อสักครู่เนี่ยผมได้มีการกระซิบไปนิดนึงว่าเออมันจะมีโอกาสที่เราจะใช้ระบบผ่อนเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งคุณเคนก็บอกว่าก็กำลังจะทำเรื่องนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าในการทำการตลาดเนี่ยผมก็ต้องขอเรียนว่านอกจากเราจะไปตามงานเนี่ยที่วันนี้เรามาในงานนี้มาสัมภาษณ์คุณเคนศูนย์การค้าล่ะ
ใช่ครับ
มีวางมีวางจำหน่ายไหมครับ
ครับ มีฮะเอ่อกำลังดิวอยู่ฮะ เราจะวางประมาณ สามสี่ ห้าง ห้างหลักๆซึ่งตรงกับกลุ่ม
สามสี่ห้าง
target ก็คือระดับกลางขึ้นไป
ครับ เป็น shop หรือว่า
อ่าเป็นเป็น corner ของเราเอง
เป็น corner
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็หมายถึงว่าเราไม่พูดถึง shop ละ
ใช่ครับ ไม่ที่ shop ครับเป็น corner
เราพูดถึงตรงตรงทางเดินเป็นอะไรพวกนี้นะครับที่เป็น kiosk เป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่เป็น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
kiosk ประจำ
ใช่ครับรวมถึงจะรับสมัครผู้ตัวแทนจำหน่ายเอเย่นจังหวัดละหนึ่งราย
โอ้โห ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่อยู่แต่ละจังหวัดไม่ต้องมาถึงบริษัทโดยตรงไปที่ตัวแทนได้เลย
ครับ ผู้ที่สนใจที่จะเป็นตัวแทน
ทั้ง ตัวแทนติดต่อได้ให้จังหวัดละเจ้าเท่านั้นเอง
ติดต่อมาได้ รีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันคงจะหมดเร็วนะครับ ถ้าเกิดชมเทปนี้แล้วก็มีรายการอีกหลายรายการที่คุณเคนให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านี่อีกส่วนหนึ่งครับที่ได้มีส่วนช่วยในการที่จะผลักดันคนให้เข้ามาร่วมงานกับทาง
ครับ
Prochef นะครับ มีการมีงานทำแหละและในช่วงนี้การหางานหาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากนะครับ
ครับ
คือมีโอกาสปั๊บต้องทันทีเลยนะครับ
<laughs>
เราพูดถึงตัวเครื่องมาเยอะแล้ว พูดการตลาดมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
มาถึงช่วงที่ท่านผู้ชมอยากจะฟังมากที่สุดแหละ
ครับผม
นั่นก็คือ
เกี่ยวกับสุขภาพ
สุขภาพยังไงเมนู เดี๋ยวให้คุณเคนแนะนำให้ฟังครับ เอาเมนูที่ว่าสุขภาพมากๆเนี่ย มันมันมันคือเราคิดจากอะไร
อย่างเช่น โดยปกติเนี่ย เราตั้งแต่เล็กจนโต ส่วนใหญ่จะทานอาหารทอดอาหารมันอาหารผัด ซึ่งคราบไขมันเนี่ยก็จะไปเกาะในระบบทางเดินอาหารเราเช่นลำไส้ต่างๆเราไม่เคยมีการล้างลำไส้ถูกไหมครับไม่เหมือนล้างหน้าเราล้างได้แต่ลำไส้เราจะล้างยังไง
<laughs> ใช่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 
ซึ่งปัจจุบันบางท่านส่วนใหญ่ไปสวนกาแฟต้องไปสวนทางผ่านทาง ทางด้านล่างของเราที่เราขับถ่ายซึ่งบางครั้งอาจจะเจ็บและอาจจะอันตรายบางครั้งอาจจะมีโรคแทรกซ้อนได้
อืม ครับ
ซึ่งมันอันตรายแต่เราก็จะคิดค้นสูตรเกี่ยวกับน้ำผักผลไม้เพื่อชะล้างลำไส้
ครับผม
รวมถึงให้สุขภาพเราดีขึ้นโดยปริยายโดยไม่อันตรายด้วยแล้วก็ง่ายด้วยและดีต่อสุขภาพ
อื ม
เช่นน้ำสูตรดีท็อกลำไส้ของ Prochef
ครับ
ง่ายๆมากเลยครับเราจะมี
อันนี้มีประโยชน์มากๆมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มากก็คือผลไม้ที่ใช้ก็จากบ้านเราเนี่ยครับ
ๆครับ
รวมถึงสมุนไพรก็ของบ้านเรา
ครับ
ซึ่งเราจะมีสอนบอกลูกค้าโดยละเอียด
ครับ
กลับไปทำเองได้เลยฮะ
ครับท่านผู้ชมครับเครื่องก็ของเรานะครับ
<laughs>
ผลไม้ก็ของเรานะครับ
ไม่ต้องไปหาซื้อผลไม้นอก
ไอ้สมุนไพรก็ของเรานะครับ
ใช่ครับ
หยิบข้างรั้วมานะครับแต่เราหยิบผิดนะหยิบผิดตายนะดังนั้นเนี่ยคือจะมีสูตรให้นะครับ
ใช่ <laughs> ครับผม
นอกจากเครื่องดื่มแล้วคุณเคนยังมีส่วนที่เป็น อาหารหนัก
ใช่อาหารหนักเช่นตื่นเช้าๆขึ้นมาบางท่านเนี่ยอยากจะทานโจ๊กหรือบางท่านกลับบ้านดึกๆร้านอาหารปิดหมด
อ่า ครับ
กับข้าวอะไรไม่มีเลยแต่ถ้ามีเครื่อง Prochef ติดไว้ที่บ้านเนี่ยที่ครัวโยนข้าวหอมมะลิดิบๆในครัวตักขึ้นมาแล้วฮะใส่ลงไปในเครื่องใส่น้ำกดปุ่มโจ๊กเดี๋ยวเครื่องจะต้มให้โดยอัตโนมัติพอข้าวเดือดประมาณห้านาทีเครื่องจะปั่นเม็ดข้าวจากเม็ดใหญ่ๆเป็นเม็ดโจ๊ก
ครับ
ค่อยมาใส่หมูใส่ผัก ที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วปิดจุกล็อกไว้เดี๋ยวพอสุกเครื่องจะมีเสียงเรียกให้มากินโจ๊กใช้เวลาแค่ยี่สิบห้านาที
มีเสียงเรียกด้วย
ใช่ครับ
วันนี้ อันนี้ใครเป็นคนคิดฮะคุณเคน
ก็ ร่วมกันคิดค้นขึ้นมาฮะ
มันจะมันจะร้องไงฮะ
มันจะมีเสียงติ๊ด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 ฮะ
อ๋อนึกว่าจะบอกว่าเสร็จแล้ว
อันนั้นรุ่นต่อไปผมจะอัดเสียงใส่ลงไปว่าโจ๊กเสร็จแล้วครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอรุ่นหน้า
ท่านผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ โจ๊กสำหรับอาหารเช้าที่คุณทำได้ง่าย ไม่ต้องรอเอ่ออะไรนะตำข้าวใช่ไหม
แต่ไม่ต้องไปซื้อปลายข้าวมาไม่ต้องไปใช้เตาแก๊สเพราะบางครั้งแก๊สอาจจะระเบิดได้ถ้าเราลืมปิดแก๊ส
อ่า ครับ
ฟองข้าวอะไร